สวัสดีครับผมในช่วง Hair Technique วันนี้นะครับผมดร.ติ่งทศพรนพวิชัยนะครับก็จะมีเทคนิคดีๆในการตัดซอยผมมาให้กับผู้ชมของ Hairworld นะครับได้รับชมกันนะครับในวันนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับอาจารย์วณิชฝูงวานิชนะครับซึ่งเป็นกูรูอีกท่านหนึ่งนะครับที่ทำกันคอร์ส Hair Basic Hair Cutting นะครับที่แบบว่าได้รับความนิยมมากเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้อาจารย์วณิชฝูงวานิชนะครับ
ครับ
มาแนะนำทรงผมให้กับท่านผู้ชม Hairworld ทุกคนนะครับได้รับชมอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมีเทคนิคดีๆอะไรมามอบให้กับผู้ชม Hairworld วันนี้ครับเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์วณิชเลยครับผม
ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะตัดเป็นลักษณะของผมสั้นครับแต่การตัดครั้งนี้จะแตกต่างจากการที่เราเรียน basic ครั้งที่แล้วเราจะเป็นการตัดหลังมือทั้งหมดนะครับการตัดหลังมือมันจะมีความที่มีความ
อ๋อ
soft ลง texture ของผมจะมีเยอะขึ้นจากเดิมที่การตัดที่เราตัดหน้ามือถูกไหมครับอาจารย์ติ่งที่เราสอนกัน basic 10 ทรงเนี่ย
เราจะตัดบนมือ
เราจะตัดบนมือแต่ตอนนี้เราจะตัดหลังมือนะครับเป็นลักษณะของผมสั้น
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการตัดเป็นยังไงบ้างแต่รับรองว่าไม่ยากง่ายๆแล้วก็จะเริ่มตัดชื่อทรงนี้ชื่อทรง
โอเคครับ
Flutter Short Hair Cut
Flutter แปลว่า
แปลว่าทรงพลิ้วไหวครับทรงผมสั้นที่มีลักษณะของการพลิ้วไหวของทรง
เพราะฉะนั้นเทคนิควันนี้ที่จะได้เนี่ยก็คือจะเทคนิคของการที่จะตัดผมสั้นให้ดูมีความพลิ้วไหว
ใช่ครับให้ดูมีความพลิ้วไหวและมีความ
ได้
soft
โอเค
ครับหลังจากที่เราแบ่งผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเริ่มช่อแรกในส่วนของข้างหลังแบ่งเป็นลักษณะของแนวตรงนะครับ เราจะแบ่งให้ดู
แนวตรงนี่คือเราแบ่งมา90 องศาหมดเลย
แนวตั้งถูกต้องใช่ครับ
แล้วแต่ละช่อเราจะดึงมาถึงข้างหน้าเลยปะ
เราจะดึงรอบศีรษะครับดึงรอบศีรษะแต่ในส่วนของข้างหน้าครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคก็คือเราจะดึง
กลับมานิดนึงโอเค
ย้อนกลับมาหลังกลับมานิดนึงเพื่อที่ให้ผมด้านหน้านะครับ
ยาว
มีความยาว
โอเคครับ
นะครับ การทำผมทุกครั้งผมเน้นว่า clean section นะครับ ทุกอย่างต้อง clean section
เราต้องแบ่งให้เรียบร้อยนะครับเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ position ของศีรษะจะให้ตรงหรือควรจะก้มนิดนึง
จริงๆก็ ตรงก็ได้นะครับ
ตรงได้นะครับ
ตรงได้ครับดูนะครับดึงออกมาครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ตัดหลังมือครับประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วได้เลยนะครับ
ครับช้าๆนะครับช้าๆค่อยๆสไลด์ลงมาใช่ไหม โอเค
เห็นนะครับหลังมือนะครับ
นะเราจะเห็นเส้น
จะเห็นเส้นถ้าเราตัดถามว่าถ้าเราตัดบนมือเป็นไงถามว่าตัดบนมือเป็นไง มันก็จะเป็นลักษณะในแนวตรงถูกไหมครับอาจารย์ติ่งครับความคมก็จะมีอยู่แต่ที่เราตัดหลังมือมันจะทำให้ดูซอฟต์ลง
เพื่อให้ผมมันมีความไล่แล้วก็มีความกลมกลืนกันมากขึ้น
ครับ ครับใช่ครับ
โอเค
ส่วนฐานปล่อยไว้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมา
จัดการตัดที่หลัง
จัดการทีหลังถูกต้องครับช่อที่2ครับ แบ่ง ไม่หนาจนเกินไปนะครับแบ่งไม่หนาจนเกินไป
ขออนุญาตนะ จะได้เห็นชัดๆโอเค
ดูนะครับช่อที่2เราไม่แบ่งหนานะครับการตัดผมเราจะไม่แบ่งหนา นะครับค่อยๆแบ่งทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับดึงผมออกมาครับ แล้วจะเห็น guideline ที่เราตัดอยู่
เห็นส่วนวัดนะฮะดึงให้เห็นส่วนวัดนิดนึง
นะครับ ดึงผมออกมานิดนึง แล้วก็ สไลด์ลงไป
ถ้าเกิดว่ากรรไกรนั้นเราไม่ขยับแล้วเรา รูดลงไปได้ไหม
จริงๆ ถ้ากรรไกรคมสามารถที่จะลูดลงไปได้เลยแต่ถ้ากรรไกรไม่คมสามารถขยับได้ครับ
อ๋อ โอเค
นะครับ ถ้ากรรไกรไม่คมก็ขยับได้แต่จริงๆเนี่ยขยับจริงๆ สไลด์ได้เลยนะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ถนัดยังไม่เคยใช้เทคนิคนี้ก็ขยับครับ
อ่าฮะ
ขยับกรรไกรลงไปได้เลยดึงออกมาครับกะประมาณเอานะครับประมาณนิ้วครึ่ง
ดูรอยวัดใช่ไหม
นี่ครับถ้าเกิดนี้ก็คือตัดลงไปเลย
อ่า อ่า โอเคก็คือสไลด์ไล่ลงมาได้อ่าฮะ
นะครับ สไลด์ไล่ลงไปได้เลย แล้วก็จะเห็นความซอฟต์ของทรง
โอเคเราจะทำลักษณะนี้ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงครึ่งใบหู
ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงครึ่งใบหูหลังใบหู
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราตัดไปเรื่อยๆเลยครับ cross check เป็นยังไงทรงนี้นะครับดึงผมออกมาครับ ในทิศทางตรงกันข้ามคือทิศทางนี้ นี่ในแนวนอนนะครับแล้วก็ดึงผมออกมาแล้วก็เช็ค ถามว่ามีความคมไหมในการตรงมันจะไม่ตรงซะทีเดียวนะอาจารย์ติงเพราะว่า
แต่ว่ามันจะเห็นแนว
จะเห็นแนวของทรง
โอเค
นะครับ
ได้ครับเราจะตัดแบบนี้จนถึงครึ่งใบหูโอเค
ครึ่งใบหู นะครับ
คนที่มีลักษณะเส้นผมที่ตรงหรือว่าหยักศกมันถึงจะเหมาะกับเทคนิคการตัดเนี้ย
จริงๆหยักโศกเล็กน้อยได้ตรงกับหยักโศกเล็กน้อยได้ถามว่าหยิกเยอะเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็ทรงมันถามว่ามันจะดูเป็นแบบ
แต่อย่าหยิกฟู
มี curly ทรงแบบมีลอนนิดๆนะถามว่าได้ไหมก็โอเคก็ได้ครับก็สวยครับก็สวยแต่ไม่ใช่หยิกเลยซะทีเดียวนะครับ
มันก็ได้นะครับโอเคครับผม อ่าฮะโอเค
ครับ พอเรามาถึงในส่วนของด้านบนใบหูแล้วนะครับ
ก็คือหลังจากช่วงครึ่งใบหูด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็จะมาเริ่มช่อด้านหน้า
ครับ ครับ ช่อด้านหน้าช่อแรกเราจะดึงกลับมาหาช่อบนใบหูครับ
ก็คือช่อสุดท้าย
ตรงนี้ช่อสุดท้ายคือช่อบนใบหูเลยนะครับช่อต่อไปนะครับแบ่งในแนวนอนโทษทีครับแบ่งในแนวตั้งในแนวตั้งแล้วก็ดึงกลับมาหา
ของด้านหลัง แนวตั้ง
บนใบหูทั้งหมดครับประมาณ 3-4 ช่อนะครับ
ขึ้นอยู่กับความหนา
ดึงกลับมาหาหลังใบหูทั้งหมดนะครับจะเป็นลักษณะของถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ over direct คือดึงกลับมาเพื่อที่ให้เกิดข้างหน้ามีความ
ยาว
ยาวเพื่อเทลงมานิดหนึ่งโอเคนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวรับชมเลยครับ
เดี๋ยวดูได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวอยากให้อาจารย์เอ็กซ์ขอเช็คให้ดูโอ้โหเห็นไหมฮะเห็นรูปทรง
เห็นนะครับเห็นตรงนี้ ถ้าเราดูเห็นนะครับ เห็นรูปทรงถ้าเรา
ลงมาชัดเจน
ถามว่าถ้าไม่ดึงกลับเป็นไงทรงก็จะเป็นลักษณะแนวตรง
คือถ้าเกิดว่าต้องการสั้นเราก็ไม่ต้องดึง
ใช่ครับใช่
โอเค
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บฐานของทรงนะครับ แล้วก็ด้านหน้า ตรงนี้
สองข้างเหมือนกัน
สองข้างเหมือนกันใช่ครับ
โอเคครับผม
นะครับด้านฝั่งนี้นะครับ เราก็ตัดเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นลักษณะการดึงรอบศีรษะนะครับ
แต่นิ้วเวลาอาจารย์เอสตัดมาทางด้านฝั่งขวาเนี่ยนิ้วชี้ไอ้ปลายนิ้วเราจะชี้ขึ้นถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่าไปฝั่งซ้ายเนี่ยจะชี้ลง
ใช่
อันนี้ในกรณีของที่อาจารย์เอสเนี่ยถนัดมือซ้าย
ใช่ครับอย่าลืมเช็ค
ถูกไหม
balance ด้วยนะครับการตัดอย่าลืมเช็ค
อ่าฮะ
balance ด้วยนะครับสองข้างต้องเท่ากันนะครับ สองข้างต้องเท่ากันอย่าลืมเช็ค balance นะครับ ทีนี้มาในส่วนของ
ด้านหน้า
ด้านหน้าของบนใบหูนะครับเราก็จะดึงผมออกมาครับ แล้วก็ตัด ออกทีนี้ในส่วนของข้างหน้าตรงนี้เรื่อยๆอย่าลืมนะครับ over direct หรือการดึงกลับนะครับเพื่อให้หน้ามีความยาว นะครับทั้งหมดเราจะดึงกลับมาเลย นะครับหาบนใบหูครับ
โอเคคราวนี้ก็มาดูเช็คสองข้าง
เราจะเห็นทรง เช็คสองข้างนะครับเราก็จะมาเช็คสองข้าง ในการเช็คของทรงนะครับก็จะเห็นว่าด้านหน้าตรงนี้มีความยาว นะครับแล้วก็เราจะตัดข้างหน้าตรงนี้นิดนึงให้มีความซอฟต์ลงครับจารย์ติ่ง
ลบมุมออก
ลบมุมครับนะครับในการลบมุมเราจะดึงผมข้างหน้าครับ
คราวนี้เราจะมือเราจะต่ำหรือมือเราควรจะยกขึ้น
ยกประมาณออกมา ขนานกับ ข้างหน้า
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็จะเห็นมุมตรงนี้ นะครับเราก็จะตัดหลังมือไล่ลงไปครับ
อ๋อตัดหลังมือเหมือนกัน
ใช่หลังมือเหมือนกันครับจะเห็นความซอฟต์ของทรงตรงนี้
โอเค
หลังจากนั้นแล้วก็จะเก็บฐานของด้านล่างทั้งหมดครับสองฝั่ง
โอเคแล้วตอนเก็บฐานเนี่ยควรจะให้มันแห้งหน่อยนะ
นะครับ
จะได้เห็นชัดหรือว่ายังไงโอเค
ใช่ครับใช่
นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องเป่าไดร์นิดนึงนะครับเพื่อให้เห็นรูปทรงก่อนที่เราจะเก็บฐานผม
ตรงนี้เราก็เก็บฐานทรง ตรงไหนหนาเราสามารถใช้กรรไกร freehand ขึ้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เป่านิดนึงเดี๋ยวเราจะเป่านิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็จะเก็บฐานทรงตรงนี้ออก
โอเคครับ
ครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเป่าเลยก็ได้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราเป่าได้ทรงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเก็บฐานของด้านล่างของทรงนะครับ
ก็เก็บกรอบด้านล่างทั้งหมด
ใช่ครับเก็บกรอบด้านล่าง
วิธีการตัดนี่เราจะตัดใช้เทคนิค pointing cut หรือว่า
ใช่ครับ free hand เทคนิคหรือ pointing cut ตรงนี้ได้เลยนะครับดูลักษณะของทรงว่าฐานของเราจะอยู่ประมาณไหนที่กำลังสวย
อันนี้กะดูตามความเหมาะสมของแต่ละคน
ใช่ครับใช่ครับ ของแต่ละคนถูกต้องครับจารย์ติ่ง เพราะบางคนเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าไททอยเขาย้อนไหมนะครับว่าสั้นควรเหมาะสมสั้นขนาดไหน นะครับแล้วเราก็ตัดฐานได้เลยแต่เราจะไม่ตัดตรงนะครับ
ตัดในแนวตั้ง
ในแนวตั้งทำไมถึงไม่ตัดในแนวตรงเพราะทรงผมทรงนี้เราบอกแล้วเราใช้ลักษณะของ free hand เทคนิคถ้าเราตัดในแนวตรงมันก็จะดูเป็นแข็งไป
แข็ง โอเค
นะครับ สามารถที่จะจับออกมาแล้วก็ใช้ free hand ได้นะครับ
เพื่อที่ให้มัน soft ใช่ไหม
ให้มัน soft ลงขึ้นอีก นะครับหลังจากนั้นพอเราได้ด้านฐานของทรงเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มด้านบนการตัดเทคนิคก็คือใช้การตัดหลังมือเหมือนกัน
สไลด์เหมือนกันเป็น
ครับ
slicing เทคนิคเหมือนกัน
แต่การแบ่งผมนะครับเราจะแบ่งเป็นลักษณะของ กีบส้มครับ การ
คือด้านล่างเนี่ยแบ่งเป็นแนวตั้ง
ถูกต้องครับ
แต่ข้างบนเนี่ยจะแบ่งเป็นลักษณะกีบส้มหรือคล้ายๆกับสามเหลี่ยม
เหมือนกีบส้ม ใช่ครับเหมือนสามเหลี่ยม
โอเค โอเค
ดึงผมขึ้นมาแล้วก็ตัดหลังมือความยาวจะ ยาวกว่าด้านล่างเล็กน้อย
ลงมาคลุมเล็กน้อย
ใช่ครับเพื่อให้ผมมีเขาเรียกมีวอลลุ่ม
ทำไมข้างบนต้องเป็นสามเหลี่ยมแล้วทำไมข้างล่างเป็นแนวตรง
ทำไมข้างบนต้องเป็นสามเหลี่ยมถามว่าถ้าตั้งในแนวตั้งถามว่าได้ไหมได้แต่ผมต้องการแบ่งลักษณะสามเหลี่ยมเพื่อที่ว่าการตัดจะง่ายขึ้น
แล้วผมมันก็จะซ้อนกันไหม
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะว่าอันนี้เราแนวตั้งถูกไหม
ครับ
ข้างบนเราเป็นสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนฟันปลาเวลาปล่อยลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความกลืนกัน
ครับ ใช่ ถ้าเราตัดในแนวตั้งตรงนี้ การตัดผมดึงขึ้นมาในแนวมันจะเหลือผมน้อยแต่ถ้าตัดในส่วนของสามเหลี่ยมจะมีผมที่
มีปริมาณผมพอด้วย
เหลือเยอะปริมาณผมใช่ครับ
มันก็เหมือนกับซิกแซกเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับผมที่มันซ้อนกัน
ครับผมถูกต้อง ซ้อนกันใช่ครับ โอเคครับมาเรามาถึงส่วนของด้านบนนะครับหลังจากด้านบนที่เราเริ่มตัดด้านล่างเสร็จแล้วเราส่วนของด้านบนเราก็จะแบ่งผมในแนวตั้งครับจานติ่ง นะครับ
แบ่งตั้งออกมาก่อนแล้วค่อยแบ่งสามเหลี่ยมที่หลังใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเค อ๋อคือชิ้นนี้เดี๋ยวกันนะมันจะลงมาคุม
มันจะลงมาคุมครับผม
นิดนึงโอเค นิดนึงใช่ไหมครับ
นิดเดียวครับถ้ามันยาวไป
แล้วก็
เราก็ออกใช่ เราก็จะมาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ อันจริงๆเทคนิคนี้นะครับมันก็เหมาะสำหรับคนที่บางทีเนี่ยผมไม่ใช้เทคนิคนี้
ครับ
ในการตัดผมของคนที่มันจงมากๆด้วย
ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าเราตัดโดยการใช้กรรไกรลงไปธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นเทคนิคของการสไลด์เนี่ยบางทีผมอาจจะมีขอบมีความหนาแต่ถ้าเราสไลด์แบบนี้มันก็จะช่วยได้ใช่ไหมครับเพราะผมมันก็จะมีความกลมกลืนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ โอเค ได้แล้วจะได้ความทุยของด้านหลังด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วในส่วนของด้านบนครับ
ด้านบน
เราก็จะดึงผมขึ้นมาลักษณะในแนวตั้งครับ แค่นั้น
ก็คือเราจะแบ่งเป็นแนวอย่างนี้ลงไป
ถูกต้องครับ
แล้วก็ดึงขึ้นข้างบน
ดึงขึ้นข้างบนครับนะครับ
โอเค
ครับทีนี้เรามาเริ่มของด้านบนนะครับเราจะแบ่งผมในลักษณะของแนวตั้งครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ช่อไม่หนานะครับช่อบางๆใช้ส่วนวัดจากด้านหลังครับ
แล้วเราใช้ส่วนวัดจากไหนเอ่ย นะครับใช้ส่วนวัดจากด้านหลังเดี๋ยวดูนะครับว่า
ดึงทั้งหมดในแนวตั้งยกขึ้นครับ
เห็นไหมฮะเห็นส่วนวัดไหมครับ
เห็นส่วนวัดนะครับตรงนี้ นะครับ เราก็จะดึงผมขึ้นมา แล้วก็จะ ใช้หลังมือแล้วก็ตัดออกไปเลย
ก็คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้
ชิ้นนี้ใช่ครับเชื่อมกันไปได้เลย
นะครับเชื่อมกัน
เหลือข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ
ให้ข้างหน้ายาวเพราะเราดึงน้องขึ้นมา
ข้างหน้ายาวกว่าใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามลักษณะของรูปศีรษะของคนเราเนี่ยครับเวลา หน้าเราโค้งอย่างเงี้ยถ้าเราต่อให้เราดึงขึ้นตรงไงก็แล้วแต่
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะยาวกว่าอยู่แล้วมันจะยาวอยู่แล้วเพราะว่าหน้าของทุกคนเราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะโค้งลงไปข้างหน้าถูกไหมฮะ
มันจะยาวกว่าถูกต้องใช่ครับ ใช่
ตามรูปกะโหลกศีรษะของเรา
คือช่อที่3นะครับเราก็จะแบ่งผมออกมา
เราแบ่งในแนวขวาง
แนวขวาง
ถูกไหมฮะ
นะครับ แล้วก็ดึงผมขึ้นมา
คราวนี้ถามนิดนึง
ครับ
สมมุติว่าในกรณีอย่างเงี้ย ถ้าเรา ไม่แบ่งในดึงขึ้นทั้งหมดเราดึงเข้ามาหาตัวเราได้ไหม
ครับ ดึงเข้ามาหาตัวเราตรงนี้ได้ครับได้
แต่ว่าผมมันก็จะสั้น
ผมก็จะสั้นขึ้นเรื่อยๆครับหรือจะใช้เทคนิคอย่างนี้ก็ได้ครับจารย์ติ่งครับฝั่งนี้เราดึงกลับมาหาฝั่งนี้ก็ได้เหมือน
ไปฮะ
over direct ก็ทำให้อีกด้านหนึ่งยาวกว่าครับก็เป็น
อีกข้างหนึ่งยาวกว่าโอเคครับ
สุดท้ายนะครับใช้ guideline จากด้านหลังนะครับเป็นเกณฑ์นะครับแล้วก็ดึงผมขึ้น หลังจากที่เราได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการไดร์ครับ
เป่า
เป่าไดร์แล้วก็เก็บทรงผมอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะใช้เทคนิคการตัดจับอีกทีหนึ่ง
เป่าแห้งก่อน โอเคครับได้ครับ
นะครับขั้นตอนต่อไปโอเค ครับหลังจากที่เราไดร์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการใช้เทคนิค freehand เทคนิคเพื่อให้ผมมันมีความ soft ของโดย
Freehand เราจะสไลด์ลงใช่ไหมโอเค
สไลด์ลงโดยรวมทั้งหมดแต่การสไลด์ลงนะครับเราต้องดูทิศทางของผมก่อนว่าผมเนี่ยไปแนวทิศทางไหนเราก็จะ freehand ใช่แนวของผมใช่ครับ
เรา สไลด์ตามแนวของผม แนวตกของผม
ครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเราจะจับเป็นช่อขึ้นมานะครับด้านบน แต่ละช่อ
คือเราจะหยิบผมขึ้นมาเป็นช่อเลย
จิบเป็นเชนเตอร์ช่อ นะครับแล้วเราก็จะตัดเฉพาะปลาย
ตัดตรงเลยเหรอ
ตัดตรงครับตัดตรงเลยตัดตรงเลยเป็นช่อบางๆแค่นั้นเองช่อบางๆ หลังจากที่เราเก็บผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์คู่ไปด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีความเงาและอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผม โอเควันนี้เลือกใช้แว็กซ์
เราใช้แว็กครับไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมันจะมีความหนักของทรงมันจะหนักเกินไป
มันจะหนักเกินไป
นะครับ
แต่ถ้าต้องการความเป็นธรรมชาติแบบนี้ก็สวยแล้วนะพี่ว่า
ครับผม ครับโอเค ทีนี้ทรงเราจะมาย้ำกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับทรงนี้ก็คือเริ่มจากด้านเริ่มท้ายทอยก่อนแบ่งผมเป็นลักษณะเหมือนเกือกม้าแต่ว่าต่ำลงมาเล็กน้อย
ครับ ถึงบริเวณช่วงจุดทุย
จุดทุยครับแล้วก็เริ่มแบ่งผมในแนวตั้งแล้วตัดหลังมือ
จนถึงครึ่งใบหู
ครับผม ตัดไปเรื่อยๆจนถึงรอบศีรษะนะครับแล้วด้านหน้าอย่าลืมครับ over direct กลับเพื่อให้มีความยาวในส่วนของทรงตรงด้านนี้
ดึงย้อนกลับมา โอเคครับ
นะครับเสร็จแล้วด้านบนครับเราจะแบ่งเป็นลักษณะของ
ขีบส้ม
กีบส้มดึงผมขึ้นมาย้ำ อาจารย์ติ่งย้ำว่าไงครับต้องยาวกว่า
ต้องให้คุมลงมาด้านล่างนิดนึง
ให้คุมลงมาเพื่อให้มีความทุยของด้านหลัง
ครับผม
ครับของทรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนครับเราจะแบ่งในแนวตั้งดึงผมขึ้นมา
ตรง
ตัด
สไลด์
สไลด์หลังมือทั้งหมด
สั้นไปหายาว
ครับหลังจากนั้นแล้วไดร์แล้วก็ freehand เทคนิคเก็บฐานทรง
โอเคครับ
แล้วก็สุดท้ายพอ freehand เทคนิคสุดท้ายเรียบร้อยเราก็จะจับเป็นช่ออย่างที่ให้ดูนะครับแล้วก็ตัดเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อ
เพื่อให้มีความหนักและเบา
เพื่อมีความหนักและเบาของทรงโอเคครับสำหรับทรงนี้ ยังไงนะครับฝากสำหรับทรงนี้ไว้ แล้วที่สำคัญคือฝากเรียนคอร์สที่เราเปิดไว้ด้วย
Teach by Guru ด้วยนะครับผม
ครับผมเพราะมันจะเชื่อมกัน
ครับผม
นะครับ มันจะเชื่อมกันตรงที่ว่าคุณมีหลักที่ดี หลักที่แน่นจากที่เราเรียนกันตั้งแต่ basic
Basic Hair Cutting ก่อน
เราก็จะใช้เทคนิคอันเนี้ยเสริมเข้ามาในการตัดหลังมือได้
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่ายังไงนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ฝากติดตามนะครับ
นะครับ
Hairworld ได้นะครับถ้าทาง Facebook ทาง Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมนะครับคอร์ส Teach by Guru นะครับเพราะว่าพูดตรงๆนะครับว่าเราสองคนเนี่ยช่วยกันนะครับตั้งใจมากเพราะว่า 10ทรงเนี่ยมันเป็นเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลย
ครับผม ครับ เริ่ม แรกผมสั้นไปจนผมยาวจริงๆผมเน้นว่าถ้าหลักแน่นทุกอย่างแน่นคุณสามารถที่จะประยุกต์จากทรงที่เราจะสอนเทคนิคเนี้ยต่อไปประยุกต์รวมกันได้ครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเป็นช่างทำผมนะครับอย่าหยุดเรียนรู้นะครับแล้วก็มาพบกันที่
นะครับ ครับ
Teach by Guru นะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์เอสนะครับที่มาแบ่งปันเทคนิคนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจ
ครับ ครับ
ที่จะติดตามรับชมพวกเรานะครับก็หวังว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยเราจะได้มีโอกาสนำเทคนิคดีๆเนี่ยมาฝากอีกนะครับผม